และไม่มี
อันนี้อันนี้ผมคงต้องขออนุญาตมองขอคิดด้วยคนกับคุณหมอธีรวัฒน์ว่า
ครับเชิญครับ
ผมในฐานะที่ทำหน้าที่สอนวิชาเรื่องสมองมาประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
แม้กระทั่งตำราที่เราใช้สอนนักเรียนแพทย์ที่เป็นตำราที่ทันสมัยที่สุดแล้วก็เล่มล่าสุด
ตกลงเราคุยเรื่องสมองก่อนเลยก็เลยกันนะครับเพราะคุณหมอธีรวัฒน์หยิบเรื่องสมองขึ้นมา
นะครับ ก็ยังยืนยัน ว่า alpha wave เนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงที่เรามี relax wakefulness ภาษาอังกฤษใช้คำว่า relax wakefulness
แปลว่าอะไรครับ
ก็คือว่ามีการตื่นตัวแต่ว่าผ่อนคลายไม่เครียดไม่กังวลเสร็จแล้วก็ในหนังสือ ที่ถือว่าเป็นตำรา ที่เป็นบรรทัดฐานได้
ครับ
แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะคณะกรรมการ ที่เป็นคณะกรรมการระหว่างชาติที่ว่าเรียกที่ชื่อว่า International Federation for Society for Electroencephalography and Clinical Neurophysiology เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เนี่ยก็ได้ระบุไว้ชัดว่าไอ้คลื่นอัลฟาเนี่ยนะครับ best seen ก็คือเกิดขึ้นในระหว่างที่ eye close แล้วก็ under condition ของ physical relaxation ก็คือร่างกายพักผ่อน and relatively mental activity uh, relative inactivity คือไม่ต้องสมองไม่เหนื่อยต้องไม่ได้ต้องทำงาน แล้วก็ที่ผมใช้คำว่า alpha wave เนี่ยทำให้รู้สึกพักผ่อนเนี่ยผมก็ ใช้มัน simple แค่นั้นผมไม่ได้หมายความว่าทำให้เกิดสมาธิขึ้นฌานชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามจะไป
ครับ
นิพพานหรืออะไรผมต้องต้องพูดชัดๆตรงนั้นทั้งที่ว่าคลื่น alpha wave เนี่ยก็ได้มีการวิจัยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำสมาธิมากว่าพวกที่ทำสมาธิสายโยคีเนี่ยมีคลื่น alpha wave เกิดขึ้น มากกว่าคนธรรมดาแล้วก็มีคนพยายามลิงก์การเกิดขึ้น alpha wave แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแม้กระทั่งงานวิจัยล่าสุด ที่ทำที่ มหาลัย แคลิฟอร์เนียซานดิเอโก
ครับ
แล้วก็โดยทีมที่เป็นทีมงานที่เขียนหนังสือเล่มนี้ นะครับก็ได้ใช้คลื่นอัลฟาคลื่นย่านอื่นๆของคลื่นสมองในการวิจัยซึ่งแตกต่างจากมุมมองคุณหมอธีรวัฒน์คุณหมอธีรวัฒน์เป็นประสาทแพทย์และคุณหมอธีรวัฒน์ ก็จะเกี่ยวข้องกับการตรวจการวินิจฉัยคนไข้ที่เป็นโรคผิดปกติแต่คลื่นสมองเวลานี้เราไม่ได้ใช้ในการ เพียงตรวจวินิจฉัยเราใช้ในอีก area หนึ่งเลยคือในการศึกษาหาแนวความรู้ใหม่เกี่ยวว่าสมองมันทำงานยังไง
ครับ
อะไรเป็นปัจจัยที่กระทบกับสมองถ้าเราเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราพิมพ์คำเหล่านี้เนี่ยนะครับเราจะได้งานวิจัยที่ออกมาเป็นกระตักเลยแล้วก็ผมก็ติดตามอยู่ผมเห็นด้วยคุณหมอธีรวัฒน์ว่าคลื่น alpha wave เนี่ย ยังไม่ได้สามารถสรุปได้ว่ามันมาจากตรงไหนเอามือชี้จุดไปได้ในสมองแต่ก็บอกว่ามันมาจากเปลือกหุ้มสมองและมาจากทาลามัสซึ่งเป็นสมองส่วนที่สำคัญในการ รับรู้ในการ ความรู้สึกของเราแต่ว่าอีกอย่างนึงก็คือว่าคลื่นอัล
ผมผม ผมผมขอขอถามอาจารย์ดีกว่าว่า อาจารย์ไปพิสูจน์เรื่องซุปไก่อย่างไรจึงมาออกเรื่องคลื่นสมองแล้วก็ alpha wave ตรงนี้เนี่ยนะครับอาจารย์วิธีการทำวิจัยของอาจารย์ทำยังไง
ครับผมเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่อง alpha wave เรื่องขึ้นเรื่องซุปไก่เนี่ยนะครับเมื่อประมาณสามปีก่อนเนี่ยมีเพื่อนผมคนหนึ่งจากสิงคโปร์ซึ่งเป็น นักเภสัชวิทยาซึ่งเขาทำวิจัยก่อนหน้าผมเขาพบว่าถ้าเขาป้อนซุปไก่สกัดเนี่ยให้หนูรับประทาน เสร็จแล้วมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนในปริมาณของสารเคมีที่เราเรียกว่าเซโรโทนินในสมองแล้วก็อันนี้ก็เป็นงานที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ
ครับ
นานาชาติแล้วแล้วก็ถ้าเข้าไปในอินเทอร์เน็ต search ก็จะเจอเป็นวารสารที่มีบรรณาธิกร peer review
ครับหนูหนูกี่ตัวนะรู้สึกจะสิบสองตัวใช่ไหมฮะ
หนูทั้งหมดผมขอชาร์ตได้ไหมครับ
เออคงคงไม่เป็นไรฮะแต่ผมคิดว่าจะประมาณสิบหรือสิบสองตัวได้
มากกว่าครับคุณหมอธีรวัฒน์ นะครับอันนี้อันนี้คือจำนวนหนูทั้งหมดนะครับที่เขาทำแล้วก็ งานวิจัยเขาก็ดีก็คือว่าไม่ หนูทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ได้ตอบสนองต่อซุปไก่ ทุกราย
ไม่ตอบสนอง
ซึ่งก็เหมือนกันก็เหมือนกับที่เราทำวิจัยเราก็บอกว่าคนทุกๆคนไม่ได้ชอบกินซุปไก่ไปหมด
ครับครับ
นะครับ แล้วก็งานวิจัยนี้ก็ได้ตีพิมพ์ในวารสาร International Journal of Food Science and Nutrition เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่แล้ว professor คนนี้ก็พอดีเรารู้จักสนิทแกก็เขาบอก ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีงานวิจัยอื่นๆที่ทำให้เราสนใจ เพราะว่าสิ่งที่เราเข้าใจว่าเรื่องซุปไก่สกัดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่
ครับ
controversy หรือภาษาไทยจะบอกว่ามันอะไรมันยังไม่
มันยังถกเถียงกันอยู่
ถกเถียงกันอยู่ที่มันถกเถียงกันมีประเด็นอยู่สามประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า มันมีอะไร ที่คุ้มค่าเรื่องส่วนใหญ่เรื่องเรื่องที่เป็น controversy ใหญ่ที่สุดของซุปไก่ก็คือเรื่อง มูลค่าทางเศรษฐกิจทาง
โภชนาการ ครับ
มูลค่าคุณค่าทางโภชนาการกับความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับก่อนที่ผมจะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผม ทราบดีว่านักโภชนาการกับวงการซุปไก่สกัดเนี่ย อะไรล่ะ ต่อมีอะไรสู้กันอยู่
สู้กันอยู่ ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ทราบนะฮะแล้วก็ได้ได้ทราบจากเนี่ยอย่างตัวอย่างอันนี้เป็น
เรื่องโภชนาการเดี๋ยวผมจะถามนักโภชนาการเดี๋ยวค่อยมา
ข้อมูล เออ โอเค โอเคแต่ว่า
เมื่อไปสมองแล้วขอไปสมองเลย
เออโอเคก็ไหนๆเราพูดอย่างนี้คือว่าผมก็ ดูข้อมูลจากแคทเธอรีนไกเซอร์แคทเธอรีนไกเซอร์บอกว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีโปรตีนกี่แกรม มี แคลอรี่ก็คือที่สิ่งสารจะไปเผาผลาญพลังงานได้ที่ทำให้เมื่อคุณดื่มซุปไก่สกัดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมี
ครับ
metabolic rate เพิ่มขึ้นเพราะถ้า metabolic rate เพิ่มขึ้นตามที่เขาได้ได้ตรวจวัดได้เนี่ยแล้วก็เอาน้ำหนักคนมาคำนวณแล้วเนี่ยมันอธิบายไม่ได้แคทเธอรีนไกเซอร์บอกว่ามันซุปไก่นี่มันต้องมีสารอะไรบางอย่างที่เป็นตัวที่สกัดออกมาจากไอ้ธรรมชาติที่มีอยู่ในเนื้อไก่แล้วเมื่อเราตุ๋นไก่
ผมผมขออนุญาตถามอาจารย์กันละกันเพราะว่าผมฟังลำบากเพราะผมไม่ได้อยู่ในวงการวิทยาศาสตร์นะครับ อาจารย์ทำอย่างไรจึงไปสรุปว่าซุปไก่นั้นมีผลต่อสมาธิมีผลต่อเรื่องของสมองที่แล้วเขาไปทำโฆษณามีไฟฟ้าวิ่งหากันโอ้โหผมฟังแล้วน่าเชื่อถือมากเลย
ครับเราทำการวิจัย สองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกเนี่ยเมื่อเราเริ่มทำการวิจัยเนี่ยเราเราถามคำถามแรกกันว่าซุปไก่เนี่ยมันมีผลกับสมองไหม
อืม
ที่วัดแล้วแสดงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน นะครับเพราะถ้าเผื่อเราวัดแล้วไม่มีความแตกต่างเนี่ยเลิกไม่ต้องพูดกัน
หมายความว่าอาจารย์ได้ทดสอบเอาคนมากินกับไม่กินอะไรทำนองอย่างนี้
สิ่งที่เราทำได้ง่ายสุดก็คือว่าเราวัดก่อน แล้วสิ่งที่วัดหยาบที่สุดเลยนะผมเรียกคำว่าหยาบที่สุดก็คือวัดคลื่นไฟฟ้าจากสมองซึ่งเราถือว่าในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของระบบประสาทนี่หยาบที่สุดเลยเพื่อดูว่า
ก่อนกิน
สมองคนเราเนี่ยตอบสนองต่อต่อมันได้ป่ะ
ครับ
นะครับเราก็วัดคลื่นสมองก่อนหนึ่งชั่วโมงเป็นเป็นเป็น baseline
ครับ
ให้คนดื่มซุปไก่สกัดแล้ววัดต่อไปอีกสามชั่วโมง
อืม
เมื่อเราได้คลื่นสมองเนี่ยเราก็สามารถเอาไปวิเคราะห์ ตามวิธีการที่นักวิชาการในกลุ่มนี้วิเคราะห์ก็คือหนึ่งแบ่งคลื่นเป็นย่านความถี่หรือสเปกตรัมต่างๆซึ่งก็ มีข้อตกลงกันมาตั้งเป็นเกือบร้อยปีมาแล้วว่าไอ้คลื่นต่างๆเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับภาวะ ของจิตสำนึกหรือว่า state of consciousness ยังไง นะครับแล้วก็ จากนั้นสิ่งที่ผมพบก็คือว่านักเรียนของเรา นักศึกษาคนอาสาสมัครคนแรกเนี่ยเป็นนักเรียนปริญญาเอกของผม
ครับ
ผมบอกว่าเอ้ย you ลอง ดื่มซุปไก่ดูซิแล้วมัน you feel อะไรหรือเปล่า ถ้า you feel อะไรแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลง maybe เราดูอะไรเราทำอะไรกันต่อถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องทำอะไรกันต่อ ก็ต้องบอกว่า งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับซุปไก่เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากเซราบอสในฐานะโดย เป็นผู้ผลิต ซุปไก่ให้เรา
ยี่ห้อหนึ่งครับ
ยี่ห้อหนึ่งนะครับและขณะเดียวกันเราก็บอกว่าในการทดลองที่จะให้รู้จริงๆเนี่ยบางที you อาจจะเห็นขวด
อืม
เราอยู่เข้าใจว่าขวดเนี่ยมันคือซุปไก่คนก็บอกเล่ามาอย่างนี้เพราะผมก็แปลกใจอีกประเด็นที่สองที่ผมแปลกใจก็คือว่าทั้งๆที่มีการโต้แย้งกันอยู่ในสื่อมวลชนเยอะแยะทำไมปีหนึ่งปีหนึ่งซุปไก่ทั้งวงการนะฮะทั้งวงการขายได้ถึง สามสี่ร้อยล้านขวด
แต่แต่นั้นพิสูจน์วิทยาศาสตร์ไม่ได้การขายได้เนี่ยนะครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ผมที่ผมสนใจก็คือว่า
ครับ
ตามคำกล่าวโบราณว่านะเราหลอกคนทุกคนบางเวลาได้
อืม
เราหลอก คน บางคนทุกเวลาได้เราหลอกทุกคนตลอดเวลาไม่ได้
เรียนแย้งครับ
ครับครับครับ
อ่าเชิญฮะ
ขอคิดด้วยคนนะคือปกติแล้วเนี่ย ใครๆทุกคนเนี่ยอยากจะไม่ตาย
อืม
ถ้ามีโรคแล้วก็อยากจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยซึ่งไม่สามารถนะให้ได้จากการแพทย์ปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้ดีขึ้น ก็พยายามจะเสาะแสวงหา เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยมีความอยากได้ในสิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ในขณะเดียวกันก็มีแรงโฆษณาเพื่อนะฮะที่ทำให้ รู้สึกว่าจะถึงจุดนั้นได้
อืม
ผมยกตัวอย่างนะฮะที่อาจารย์นัยพินิจเองเนี่ยนะในการประชุมเนี่ยก็พยายามพูดถึงสรรพคุณอย่างดีของ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหลายๆชนิดนะฮะเช่นใบของต้นแปะก๊วยใบสกัดแปะก๊วยน้ำมันปลาต่างๆ ซึ่งถ้าหากว่าอาจารย์นัยพินิจบอกอย่างนั้นนะครับอย่าง สารสกัดแปะก๊วย ซึ่งขณะนี้เนี่ยมียอดขายเป็นพันๆล้านดอลลาร์ที่ที่อเมริกาหรือที่ยุโรป
ครับ
แต่ถามว่ามีข้อมูลทางวิชาการเพื่อจะสนับสนุนว่ามันดีจริงหรือเปล่า
อืม
ทำให้ความจำดีไหมทำให้สมองเสื่อมดีไหมนั่นไม่มี นะฮะในสถาบันสาธารณสุขแห่งชาติของที่อเมริกา สถาบันผู้สูงอายุที่อเมริกานะฮะและทุกสถาบันของเอ่อเรื่องของสมองเสื่อม บอกว่าไม่มีความดีพอที่จะให้แนะนำประชาชนได้เพราะฉะนั้นหมอมีความผิดหรือเภสัชกรมีความผิดเพื่อที่จะ
ครับ
ที่ที่จะแนะนำหรือว่าขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นการที่มียอดขายเต็มไปหมดเลย มีคนใช้เป็นร้อยล้านคนในต่างๆ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นดี
นี่อันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณหมอธีระวัฒน์แต่แต่ตรงนั้นเองเป็นผลเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
ฉุกคิด
ฉุกคิดว่าถ้างั้นเราควรที่จะศึกษา explore เพื่อหาความกระจ่างในเรื่องนี้หรือไม่
ครับ
เพราะว่าที่เพื่อนผมที่สิงคโปร์ที่ผมเล่าให้ฟังเขาบอก เขาเนี่ยได้ สกัดซุปไก่แล้วเขาพบว่ามันมีสารที่เราเรียกว่าไดเพปไทด์คือกรดอะมิโนสองตัวมาเรียงกัน แล้วเจ้ากรดอะมิโนสองตัวที่เรียงกันเนี่ยตัวหนึ่งก็คือ anserine ก็คือ alanyl histidine อีกตัวหนึ่งคือ carnosine คือ alanyl methyl histidine เนี่ย ก็มีงานวิจัยเยอะ
ผมกินไก่ทั้งตัวไม่ได้เหรอถ้าอย่างนั้น
อาจารย์กินไก่ทั้งตัวก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากเนื้อไก่ที่อาจารย์กินเข้าไปเนี่ยเมื่อเข้าไปในเพราะผมคงถามอาจารย์ทรงศักดิ์ดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการแต่ว่าในความเข้าใจของผมที่เรียนทางวิทยาศาสตร์การแพทย์มามันก็ถูกเอนไซม์ย่อย
อืม
มันก็ถูกตัดต่อถูกอะไรต่างๆในลำไส้เราแล้วแต่การดูดซึมแล้วแต่อะไรต่างๆแต่ว่า ต้องบอกว่าอีกอันหนึ่งที่ผมให้ผมสนใจก็คือเรื่องซุปไก่เนี่ยมันเป็นอย่างที่เราพูดกันในผมพูดในในโฆษณาในคำและจะเรียกว่าโฆษณาหรือจะเรียกสารคดีก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมตั้งแต่คนโบราณซึ่งมีในทุก
อืมอืม
ไม่จะไม่ใช่เฉพาะคนจีนนะผมก็พบว่าคนยิวที่อเมริกาเพื่อนผมก็บอกว่าก็มีกันแล้ว ตอนผมเล็กๆเนี่ยผมก็ถูกถูกอะไรให้กินซุปไก่เวลาผมไม่สบาย
ครับ
บางทีก็ใส่ไข่ใส่ไข่ลวกด้วยอาจารย์เคยโดนไหมเคยกินไหมคุณพ่อคุณแม่เราก็ให้กินเราก็รู้สึกฟีลกู๊ด
ครับ ผมโชคดีผมเด็กบ้านนอกจนเลยไม่มีปัญญา
แต่นี้เมื่อเรามีมีความเราก็เลยถามว่าถ้างั้นมันมีอะไรหรือเปล่าไอ้ตัวที่มันมีอะไรนั้นมันมันดีหรือเปล่านี่ไอ้ไอ้การทดลองครั้งแรกเราพบว่าในหลังจากดื่มมันเนี่ยคลื่น alpha wave เพิ่มขึ้นขณะที่คลื่นอื่นๆเนี่ยคลื่นเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีนัยสำคัญทางสถิติแล้วเราก็เลยบอกว่าถ้างั้น เราลองทำการวิจัยแบบใหม่ทำการวิจัยแบบที่เราเรียกว่ามีตัวหลอกควบคุม เรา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 ใช้ตัวหลอก
ให้กินตัวอื่นที่หลอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ซุปไก่
ไม่ใช่ซุปไก่
แล้วผลออกมาไงครับ
เราได้ผลออกมาเป็นที่น่าสนใจ
ไม่เป็นไรสรุปเลยตรงนี้
ที่น่าสนใจก็คือว่าอันที่หนึ่งรายการที่ผมจะสรุปว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีความรู้สึก สงบขึ้นรีแลกซ์ผมไม่ได้ใช้คลื่นสมองอย่างเดียวผมใช้อย่างน้อยดัชนีสามตัว
หมายความว่ากินตัวหลอกก็สงบ
ไม่หลดไม่สงบ
อ๋อถ้ากินตัวหลอกไม่สงบแต่ถ้าถ้ากินของจริงนั้นสงบ
อ่า มันก็มีของกินหลายอย่างที่เรากินแล้วรู้สึกสงบ
เอาล่ะถ้างั้นผมจะขอพักตรงนี้